สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ไร่นะครับ วันนี้จะพามาดูระบบ การลักน้ำอ่างนะครับ ซึ่งผมก็ ทำมาลด ผักแล้วก็ ข้าวนะครับ ระบบใช้น้ำฟรีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีกัน ตอนนี้ผมก็ตั้งปั๊มไว้ที่อ่างนะครับ ตอนนี้ยังสูบอยู่ ลองเทสดูนะครับ เทสระบบน้ำ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มที่อ่างนะครับ <coughs> เอ่อวิธีการต่อผมก็ต่อเอาปั๊มมา วางไว้แล้วก็เอาสายดูดลงไปที่อ่างครับ แล้วก็สายปล่อยผมก็ปล่อยลงมาตามท่อแบบนี้เนาะ ผมก็ใส่สามทางนะครับ ใส่สามทางตรงนี้แล้วก็ใส่วาล์วสองตัว ไอ้ปั๊มตัวนี้นี่จะใช้ปั๊มอะไรก็ได้นะครับจะให้ดีก็ต้องเป็นปั๊มแรงดันสูงเนาะ ของผมมันเป็นสองใบพัดนะครับ เวลาผมจะการลักน้ำผมจะไล่อากาศ มีอากาศออกนะครับ ไล่อากาศจนหมด แต่เมื่อกี้เนี่ยผมไล่ไล่ทางนี้นะครับไล่อากาศทางนี้ไปถึงไปถึงที่ไล่ ตอนนี้ไล่ทางนี้ ให้อากาศออกให้หมด แล้วก็จะเบาเครื่องนิดนึงนะครับ เบาเครื่องแล้วผมก็จะปิดวาล์วฝั่งนี้นะครับ ปิดวาล์วฝั่งนี้เลย เออ เครื่องไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูลงไปดูปากท่อนะครับ ว่ามันจะดูดไปหรือเปล่า น้ำทีนี้เริ่มถึงตะพักสองแล้วนะครับ นี่นะครับปากท่ออยู่นี้ ดูดครับผมดูด นี่นะครับมันดูด เห็นไหมครับว่ามันดูดไป เห็นพวก ไอ้พวกตะกอนอะไรที่มันดูดไงครับนั่นแหละ การลักน้ำดูดไปฝั่งนู้นนะครับ แรงไหมแรงครับ ประมาณนี้แหละ ดูแรงครับแรงแรง อันนี้ผมก็ปิดเครื่องได้เลยนะครับ แค่นี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับ การลักน้ำ ตอนแรกก็สูบน้ำไล่อากาศ ทางนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็รอบท้ายผมก็ไล่อากาศทางนี้ออก พอไล่อากาศทางนี้ออกหมดแล้วก็ปิดเบาเครื่องแล้วก็ปิดวาล์ว แรงดึงดูดจากฝั่งนู้นนะครับมันจะดูด น้ำจากฝั่งนี้ไป แต่ท่อห้ามรั่วนะครับ เห็นไหมครับ มันหมุนแสดงมันดูดแรง ถ้ามันหมุนแบบนี้นะครับมันดูดแรง เดี๋ยวเราไปดูปลายปลายสายกันนะครับ แถบนี้ก็จะขึ้นเขาข้ามไปนะครับข้ามไปฝั่งนู้น ไร่ผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดินท่อไปประมาณร้อยห้าสิบท่อนะครับ แต่ท่อนี้ต้องทากาวอย่างดีห้ามรั่วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลายสายว่าน้ำจะแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศตามทางไปด้วยเนาะ เราก็มาตกเบ็ดกันนะครับ การลักน้ำนี่คือว่าเราจะเอาน้ำจากที่สูงไปที่ต่ำนะครับ แล้วก็ของผมนี่มันยากตรงที่ว่าข้ามเขา ข้ามเขาไปลูกนึง เวลาผมจะใช้ในที่สูงผมก็สูบเอานะครับสูบใช้ใช้ปั๊มช่วยดันดันขึ้นที่สูง แต่อันนี้ในนาในนามันต่ำนะครับ แปลงผักข้างหน้าที่ผมปลูกก็มันก็ต่ำ อันนี้ทางลงไร่นะครับ ท่อผมก็วิ่งผ่านมาตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ประมาณร้อยท่อนะครับ แล้วก็เลาะไปตาม ข้างข้างนาประมาณอีกหกสิบท่อ เนี่ยครับแปลงผัก เดี๋ยวเราไปดูปลายสายกัน แถวนี้ก็ใช้ได้นะครับ การลักน้ำแต่ว่าเวลาเราใช้การลักน้ำมันจะใช้ได้ทีไม่เยอะนะครับใช้ที่ทีละเส้นสองเส้นถ้ายาวๆอย่างนี้ก็ใช้ได้ทีละเส้นนะครับ มันจะไม่มีแรงดันมันจะมีแต่แรงดึงดูดมาครับ ตอนแรกผมก็ปล่อยลงตรงนี้แต่ตอนนี้เมื่อกี้นี่ผมลองไปปล่อยใต้สระเลยนะครับ ก็ลองเช็คดูจากปากปากท่อเมื่อกี้มันยังดูดมานะครับแสดงว่าทางนี้ก็ยังต่ำกว่าที่อ่าง นี่นะครับปลายสาย ผมก็การลักน้ำเอามาไว้ นา นาเขาเรียกบิ้งแรกเนาะ นาแรกนะครับ แบบไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ประหยัดไปเยอะเลย นี่ครับผม นี่เนาะ ปลายสาย แต่ถ้าใช้ปั๊มมันจะพุ่งมาถึงนี่เลยนะครับถ้าใช้ปั๊มอันนี้คือใช้การลักน้ำมันก็ได้แค่นี้แหละ ใช้แรงดึงดูดมานะครับ ก็เอามาใส่ในนานี่เนาะ จะช้าหน่อย ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับการต่อ ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับไล่อากาศจากทาง ทางมาทางนี้ก่อน ของผมสายมันไกลก็ไล่อากาศมาประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ ให้อากาศมันออกจากปากท่อนี้หมดปุ๊บแล้วก็ เปิดวาล์วหน้าอ่าง เปิดวาล์วหน้าอ่างไล่อากาศออกจากหน้าอ่างนะครับ แล้วก็ปิดวาล์วตรงปั๊ม ปุ๊บ ก็ลองเช็คตรงปากท่อตรงอ่างดูว่ามันดูดหรือเปล่า ถ้ามันดูด ก็แสดงว่ามันมาครับทางนี้มันต่ำกว่า อ่างสูงกว่าที่นี่ บางคนเขาก็สูบ สูบ น้ำกันจนเครื่องพังก็มีนะครับไม่รู้ว่า ใช้ระบบนี้ได้เนาะ ระบบการลักน้ำนะครับ ถือว่าที่ที่เราจะเอาไปต้องต่ำกว่า ระดับน้ำที่เรา เอามานะครับ